ผ้าแพรหันออกไปทางนอกรถเพื่อปกปิดความขายหน้าของตัวเอง แต่ทว่าลียาที่เป็นผู้ขับรถต้องมองกระจกข้างอยู่แล้ว นั่นทำให้ลียามองเห็นการแสดงสีหน้าของผ้าแพรทุกอย่าง ลียาที่จ้องมองผ้าแพรก็อดที่จะกลั้นขำไม่ได้ เพราะท่าทีของผ้าแพรนั้นช่างเหมือนกับเด็กน้อยตัวเล็กๆที่พยายามเก็บสีหน้าแต่ว่ามันทำให้สำเร็จ ลียาจึงพูดออกมาว่า ไม่เป็นไรนะคะคุณพระแพรลียาจะเหยียบคันเร่งให้เร็วที่สุดเลยค่ะ ว่าแต่ว่าวันนี้เราอยากทานอะไรกันดีคะ ใบมิ้นที่ได้ยินแบบนั้นก็พูดขึ้นว่า โหเรื่องนี้ต้องถามพระแพรเลยค่ะเพราะว่าวันนี้มิ้นตั้งใจจะเลี้ยงข้าวพระแพรเลยมิ้นเลยจะให้แพรเขาเลือกนะคะ ลียาที่ได้ยินแบบนั้นก็หันไปที่พระแพรพร้อมกับรอยยิ้มเล็กๆและพูดขึ้นว่า วันนี้คุณพระแพรอยากทานอะไรดีคะ พระแพรตอบกลับมาว่า เอิมแพรยังคิดไม่ออกเลยค่ะวันนี้ทำงานหนักไปหน่อยข้าวก็ยังไม่ได้ทานเลยสมองเลยช้านิดนึงนะคะ ลียาที่ได้ยินแบบนั้นก็มองพระแพรด้วยความเป็นห่วงก่อนจะเอื้อมมือไปที่ช่องเก็บของเล็กๆและหยิบช็อกโกแลตจากต่างประเทศที่ดูท่าจะมาจากโซนยุโรปยื่นให้กับพระแพรพร้อมกับพูดขึ้นว่า คุณพระแพรทานนี่รองท้องก่อนนะคะส่วนเรื่องร้านอาหารถ้าคุณพระแพรยังคิดไม่ออกมีอยู่ร้านหนึ่งค่ะเป็นร้านอาหารฝรั่งเศส คุณพระแพรน่าจะชอบทันทีที่ผ้าแพรยื่นมือออกไปรับช็อกโกแลตจากลียาเธอก็ไม่รีรอที่จะแกะกินในทันทีความหอมของช็อกโกแลตและความหวานของไส้ข้างในนั้นทำให้อารมณ์ของผ้าแพรนั้นดีขึ้นในทันทีราวกับมีเวทมนต์ลียาที่เห็นท่าทีของผ้าแพรเริ่มดีขึ้นก็โล่งใจและเอื้อมมือไปเร่งแอร์ให้แรงขึ้นพร้อมกับโบกมือไปมาที่หน้าช่องแอร์เพื่อเช็คดูว่าลมแอร์นั้นไปถึงผ้าแพรเท่าที่ควรหรือเปล่าการกระทำของลียานั้นถูกใบมิ้นคอยสังเกตอยู่อย่างใกล้ชิดใบมิ้นที่มองดูอยู่ถึงกับหน้าแดงและเอามือทั้งสองข้างขึ้นมาปิดปากเพราะตอนนี้นั้นเธอแอบยิ้มจนแก้มแทบจะแตกออกมาอยู่แล้วเมื่อทั้งลียาและผ้าแพรและใบมิ้นเดินทางมาถึงร้านอาหารเป็นตึกสูงระฟ้าใจกลางเมืองหลวงที่ด้านล่างมีระบบการรักษาความปลอดภัยอย่างหนาแน่นทั้งสามขึ้นลิฟต์ขึ้นมาที่ชั้นสี่สิบทันทีที่ลิฟต์เปิดออกก็ปรากฏว่าเป็นร้านอาหาร fine dining สุดหรูที่ตกแต่งได้อย่าง luxury มี butler มารอต้อนรับและเดินนำทั้งสามคนไปที่ห้องอาหาร วี ไอ พี ในขณะนั้นเองใบมิ้นก็ได้สะกิดผ้าแพรและพูดเบาๆว่า แก ถ้าเป็นที่นี่ฉันไม่มีปัญญาจ่ายให้แกหรอกนะ ผ้าแพรที่ได้ยินเพื่อนพูดแบบนั้นก็หันไปพูดกระซิบกับใบมิ้นว่า นี่แกคิดว่าแกยังจะได้จ่ายอยู่อีกเหรอ ผ้าแพรพูดพร้อมกับพยักหน้าไปทางลียาที่เดินนำหน้าทั้งสองอยู่ ใบมิ้นเองก็กวาดสายตาตามผ้าแพรไป ก็รู้ได้ทันทีว่าเพื่อนหมายถึงอะไร นั่นทำให้ใบมิ้นยิ้มกว้างออกมาอย่างเจ้าเล่ห์ในขณะนั้นเอง ลียาที่เดินตามบัตเลอร์ ก็มีพนักงานหลายคนที่เดินผ่านไปมา แล้วหยุดยกมือไหว้สวัสดี ราวกับว่าคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ผ้าแพรที่เห็นอย่างนั้นก็พอรับรู้ได้ว่าลียานั้นน่าจะมาที่นี่บ่อยจนเป็นที่รู้จัก เมื่อถึงห้องอาหาร วี ไอ พี ทั้งสามก็นั่งทานอาหารด้วยกัน ในขณะนั้นเองก็มีเสียงเอะอะดังโวยวายออกมาจากนอกห้องอาหาร เป็นเสียงของพนักงานที่กำลังพูดกับใครบางคน คุณคะ คุณลียาใช้บริการอยู่นะคะ เข้าไม่ได้จริงๆค่ะ ในขณะเดียวกันก็มีเสียงผู้หญิงอีกคนดังขึ้นอยู่เรื่อยๆ เป็นเสียงที่ลียาพอจะระบุได้ว่านั่นคือใคร หลบไป ทำไมฉันจะเข้าไม่ได้ ฉันเป็นภรรยาของคุณอนันต์พ่อของลียา ทีนี้ฉันเข้าไปได้หรือยัง ทันทีที่จบบทสนทนา ประตูห้องอาหารก็เปิดออก ปรากฏเป็นร่างหญิงสาวที่สวยเซ็กซี่ อายุราวๆสามสิบต้นๆ รุ่นราวคราวเดียวกับลียา หุ่นนาฬิกาทรายในแบบอุดมคติที่ผู้หญิงหลายคนใฝ่ฝัน ผมยาวสีน้ำตาลเข้มดัดลอน ริมฝีปากสีแดง เธอเดินมาพร้อมกับชายในชุดสูทสี่คน ที่ดูแล้วน่าจะเป็นผู้ติดตามและบอดี้การ์ด ทันทีที่เธอย่างก้าวเข้ามา ลียาก็วางช้อนอย่างแรง ก่อนจะเปลี่ยนสีหน้าเป็นสีหน้าที่เย็นชาและเรียบเฉย เพราะแพรสังเกตท่าทีของลียาอยู่ตลอด ทำให้เห็นว่ารอยยิ้มที่เคยเห็นก่อนหน้านี้นั้นหายไปแล้ว และความเย็นชาของใบหน้านั้นก็ทำให้ผ้าแพรเริ่มหวั่นใจ และเริ่มทำตัวไม่ถูก ราวกับว่ากำลังจะมีเรื่องราวใหญ่โตขึ้นในที่นี่ ในขณะที่ใบมิ้นเองก็กำลังนั่งนิ่งตัวแข็งทำตัวไม่ถูก ที่จู่ๆก็มีกลุ่มคนที่ดูมีอิทธิพล บุกเข้ามาในขณะที่กำลังทานอาหารอยู่ กระทั่งอาหารในปากก็ยังเคี้ยวไม่หมดเลยด้วยซ้ำ ในขณะนั้นเอง ลียาก็หันไปมองหญิงสาวที่เดินเข้ามาด้วยสายตาที่เย็นชาจนดูน่ากลัว และพูดขึ้นว่า ทำตัวไม่มีมารยาทเลยจริงๆ เธอเข้ามาทำไม ไม่เห็นเหรอว่าฉันมีแขกอยู่